กระจายไป
กระจายตามตาม
ตามถนน
เออ
ไอ้รถรถจะให้วิ่งไปตามถนนนี้ด้วยถนนนี้ด้วยไหม
ครับไปไปฝั่งนั้นข้างหน้ามันกลัวมัน
ต้องไปข้างหน้าด้วย
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอยู่ในป่านี่ใช่ไหม
ถ้ามันเข้าทางนี้ ปูพรมไปตั้งแต่ตรงแปลงนี้ ลงไปก่อนไปจนถึงถนนตรงนู้น
จักตู
อ่า
ไปจักตู
กี่ตัว เอารถเขารถหลวงไปเนาะสามคันแล้วก็ เนาะ จะเป็นฝูงฝูงเดิมที่เคยไล่ตรงนี้แหละมั้ง
ครับผม
เออก็คือจะเอาปูพรมตรงนี้ก่อน ข้ามฟากไปนู้นเดี๋ยวก็ค่อยไปดู เขาลูกนู้น
ครับ
ค่ะค่อยไปอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นเอาตรงจุดนี้ก่อน
น้ำดี
เดี๋ยวให้ตีหน้ากระดานไป
น้ำที่นี้ว่ามีน้ำมั้งล่ะ
เขาไปที่นี้บ่
พี่หมดลงขางนี้เลยตรงกลางนี่ใช่ พอเขาตีลงมานะครับเขาไปแอบฟัง
นี่ได้มีดมาไหมนะ ขอมาโยกยกลงรถ
ผมงั้นผมโทรหาพี่ตุ๊กตาแป๊บนึง
น้ำที่บ่มี
กินลงไปด้วยไม่บอกว่ากี่โมงกี่โมง
โอเคเป็นหลัก
ตาดนทุกสายพาป้าไปดูลุงหลัง
มันไปทางไหน
<laughs>
รอยนะมันมีไม่ใช่รอยวัวโยมเขาเลี้ยงบ่เนาะ
รอยวัวเลี้ยงใช่ไหมคะ
จ้ะเขาเอาวัวมากินหญ้ากินนี่ผ่านไป
พื้นที่เขาแผงม้าเดิมแล้วจะทำให้ป่าภูหลวงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะฟื้นฟูกระทิงเนี่ยได้ใหม่อีกพื้นที่หนึ่งเนี่ยถ้าเราไปดูแล้วพื้นที่ตรงนั้นขาดอาจจะขาด ทุ่งหญ้า จังหวัดพร้อมที่จะไปสร้างให้จะไปดูแล้วแหล่งน้ำมันมีแหล่งน้ำเดียวคือแหล่งน้ำ ลำพระเพลิงเป็นต้นน้ำลำพระเพลิงแต่บอกว่าถ้าต้องกระจายแหล่งน้ำไปที่ต่างๆจังหวัดพร้อมจะไปกระจายให้ถ้ากระทรวงทรัพย์โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นคือผมคิดว่า ก็จะต้องผมจะลองศึกษาตรงนี้อีกโดยเร็วๆนะฮะหมายว่าเดี๋ยวจะเข้าไปดูป่าภูหลวงเร็วๆนี้ว่า มันมีแปลงหญ้าหรือเปล่าถ้าไม่มีอาจจะต้องสร้างน้ำไม่พอเดี๋ยวจะต้องสร้างขึ้นมาแล้วก็ถ้าเรามีการวางแผนดีๆอพยพเป็นเชิงธรรมชาติเพราะกระทิงเหล่านี้ออกหากินอยู่ใกล้ๆป่าภูหลวงอยู่แล้วแทนที่จะเราจะไล่เขากลับเขาแผงม้าเราก็ต้อนเขาไปต่อที่เขาภูหลวงผมคิดว่าจะช่วยลดประชากรแออัดที่เขาแผงม้า จะทำให้มีกระทิงฝูงใหม่อยู่ที่ ป่าภูหลวงแล้วจะผมคิดว่าจะอยู่ได้อีกยั่งยืนเลยเพราะว่ามันมีเนื้อที่ประมาณแสนไร่